กลับมาอีกแล้วนะคะ เป็น พาไปชมโรงงานของผมนะครับ แล้วบ้านของผม เดี๋ยวไปกันเลย นะ นี่นะครับ นี่คือโรงงานของ นะคะเนี่ย อันนี้คือศาลนะครับเนี่ย ตอนนี้ ไม่ให้ไปต่างจังหวัดนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมโรงงานนะครับ ทำจากคลิปต่อๆมา ตอนนั้นเราไม่ได้ไป ที่วัดถ้ำเสือ เอ๊ะ ไม่ได้ถ่ายวัดถ้ำเสือนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะ ห้องประชุม เดี๋ยวเราพาไปดูบ้านนะครับ อืมเธอนะ นี่นะครับ เราไปดูห้องแถวกันนะครับเนี่ย เราอยู่นี่นะ แล้วเนี่ยนะครับ เป็นโรงงาน ใหญ่นะคะ เนี่ย ยัง สร้างเสร็จแล้วนะครับ แต่ เขาเป็นไม่เอาเป็นคุมกันนะครับ นี่นะครับ เราพาไปดูบ้านนะครับ แป๊บเดียว นี่นะครับ เป็นบ้าน อ่า น้านะครับ น้า ลุงจันทร์นะครับ ที่บอกลุงจันทร์คนนั้นนะคะ นี่นะครับ อันนี้คือประตูทางออก อันนี้คือเห็นไหมครับ นี่คือบ้านของผม เองนะคะเนี่ย อันนี้บ้านของผมนะคะเนี่ย น้องเขาเนี่ย นี่นะ แล้วเราขอจบคลิปแค่นี้นะครับ